สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชม บรรยากาศการให้อาหารไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกรุ่นนี้นะครับเป็นไก่ต๊อกพร้อมไข่นะครับตอนนี้ก็ทยอยไข่แล้วนะครับ แต่ว่าบางตัวก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะไข่นะครับ ตอนนี้ก็เก็บไข่ไปเรื่อยๆนะครับ ที่บรรยากาศที่ทำคลิปนะครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับนี่ครับแสงแดดอุ่นๆอ่อนๆนะครับ ก็ที่เลี้ยงไว้ตอนนี้นะครับก็จะมีไก่ต๊อกสีขาวนะครับ สีเทาควันบุหรี่นะครับ สีลายอกด่างนะครับ ก็สีม่วงมี1ตัวนะครับ ตามที่ผมได้ทำคลิปหลายๆคลิปลงเอาไว้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับเป็น บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ พอมีเวลาผมก็จะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ชมนะครับ นี่ครับก็จะเสียงดัง นิดนึงนะครับ บางท่านที่เลี้ยงในหมู่บ้านนะครับ ก็อาจจะรบกวนคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงทุ่งนาแบบผมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไก่ต๊อกอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยป่วยสักตัวนะครับ แข็งแรงดีนะครับ วัคซีนนะครับผมก็ให้ตั้งแต่อายุ7 วันนะครับนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบนะครับ อหิวาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอหิวานะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไก่ต๊อกก็หน้าตาน่ารักนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ บางท่านก็ไปเลี้ยงที่บ้านสวนนะครับไปปล่อยที่บ้านสวนก็ มีเช่นกันนะครับ หรือไม่ก็ปล่อยตาม สวนหลังบ้านนะครับ ไว้กินหญ้าสนามหญ้าหน้าบ้านก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกแต่ไม่แนะนำให้เลี้ยง ในที่ชุมชนแออัดนะครับชุมชนเมืองไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเขาจะส่งเสียงรบกวนคนอื่นนะครับ สีขาวก็สวยนะครับ สีควันบุหรี่ก็สวย สีม่วงก็สวยนะครับ สีม่วงมีตัวหนึ่งครับ ครับม่วงดำตัวนี้นะครับตัวผู้นะครับ ผมได้ยินเสียงร้องแล้วน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ มีหลาย ๆ ท่านมาขอแบ่งตัวเมียนะครับ ผมก็แบ่งเท่าที่แบ่งได้นะครับ ถ้าขอไปเยอะเกินผมก็ไม่สามารถแบ่งได้เพราะผมต้องไปทำชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ ก็ท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 0611369939 ได้เช่นกันนะครับ สำหรับอาหารนะครับตัวนี้ผมจะผสมพวกรำข้าวนะครับ พวกอาหารสำเร็จรูปหญ้าหวานสับนะครับหญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ ถ้ามีปลายข้าวหรือข้าวสุกก็ใส่ให้เขาด้วยนะครับ ก็ดีเช่นกันดีกว่าจะทิ้งเปล่าๆนะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ